วันนี้ขอแกะกล่องรีวิวเครื่องนวดคลายกล้ามเนื้อจ้าทุกคน เป็นเครื่องนวดแบบชาร์จไฟนะคะ แล้วก็มีหัวนวดมาให้เยอะมากแบบนี้เลยจ้า พกพาไปไหนมาไหนก็ได้ ทีนี้ถ้าปวดตรงไหนนวดตรงนั้นได้เลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะสาธิตนะคะ อันนี้คือหัววงกลมจ้าทุกคน ความแรงคือปรับได้ถึง 6 ระดับจ้า แล้วเราลองเปลี่ยนหัวกันดูนะ อันนี้จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ถ้าเรากดไปแบบนี้เขาจะสั่นมากแบบนี้เลยค่ะ ขอบอกเลย เราสาธิตทดลองให้ดูทุกหัวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวแบบปุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดที่แขนให้ดู ใช้ระดับ1นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้ากดจ้ำลงไปแบบนี้ทุกคนดูสิคะ เขาจะสั่นกันแบบนี้เลยค่ะ คือนวดแล้วรู้สึกแบบเบามากๆเลยนะ เอ็นแขนของเราที่ตึงๆอะคือโคตรเบาเลยค่ะ เราไม่รอช้านะทุกคนค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นหัวจุกแบบนี้ค่ะ หัวจุกจะเป็นสไตล์กดจุดหยุดปวดจ้าทุกคน เวลาเรากดจ้ำไปแบบนี้นะ คือความแรงก็ไม่แพ้แบบหัวอื่นเลยค่ะ คือมันเลิศมากขอบอก เราจะขอบอกว่าเป็นเครื่องนวดพกพาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เรามีพิกัดเครื่องนวดแบบนี้ชาร์จไฟมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ใครสนใจตะกร้าเหลืองมุมล่างได้เลยจ้า